สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับนุ่นเนชนกรุ่งเรืองค่ะ ใน episode สิบเอ็ด นะคะ วันนี้คุณเดินตามใครนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นตอนที่ได้ข้อคิดดีมากๆเลยนะคะ จากหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่า รู้งี้ตอนหลังของคุณทอมธเนศลีลาภรณ์นะคะ วันนี้นะคะถ้าถามว่าหลายคนมีเป้าหมายไหมนะคะ แล้วคนเหล่านั้นที่มีเป้าหมายเนี่ยเขาเดินไปถึงฝันไหมนะคะ คำตอบที่ได้นะคะ มันอาจจะแทงใจพวกเรานิดนึงนะคะ ก็คือคำว่าไม่ ถามว่าแล้วทำไมล่ะนะคะ จริงๆแล้วเหตุผลของการที่ใครหลายๆคนมีเป้าหมาย แต่ไม่สามารถไปถึงฝันได้ บางครั้งมันขึ้นอยู่กับหลากหลายปัจจัย เพื่อนๆว่าไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟไม่ใช่นะคะ ดินฟ้าอากาศนะคะ หรือสภาพแวดล้อม คนที่อยู่รอบตัวเรา วันนี้คนที่มีเป้าหมายแต่ยังไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ เป็นเพราะเขาอาจจะมีผู้นำทางต่างกันไง คำว่าผู้นำทางนะคะ วันนี้พี่ทอมก็ได้เล่าในตอนที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ ตอนที่คุณทอมเนี่ยอายุแค่สิบขวบนะคะ ตอนอยู่ป สี่ ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับคุณพ่อ แล้วคุณทอมเนี่ยก็ได้จับมือกับคุณพ่อนะคะ ปรากฏว่าคนที่คุณทอมเดินตามนะคะ กลับไม่ใช่คุณพ่อแต่แค่แต่งตัวคล้ายกัน นั่นคือคุณทอมหลงทาง กำลังหลงทางอยู่นะคะ แล้วปรากฏว่าหาพ่อไม่เจอค่ะ ตกใจมาก ทั้งพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ ติดต่อสื่อสารกับใครก็ไม่ได้ สมัยนั้นยุคนั้นก็ไม่มีโทรศัพท์ด้วย คุณทอมเดินหาพ่ออยู่เป็นแบบชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็นั่งถอดถอนใจว่าโอ้โหคงไม่มีชีวิตกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วอ่ะ นั่นคือเด็กป สี่ นะคะ ถ้าเป็นเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดยังไงคะ แล้วหลังจากที่คุณทอมได้นั่งพักนะคะ ที่สถานีรถไฟ ก็ปรากฏว่าได้เจอคณะทัวร์นะคะ ที่มาพร้อมกับคุณพ่อ คุณทอมดีใจมากเลยนะคะ นี่แค่คุณทอมพลากจากพ่อหลงทางกับพ่อไปแค่สิบนาทีเองนะ เชื่อไหมว่ายังเสียเวลาในการค้นหากันอะตั้งสองชั่วโมง แล้วถ้าวันนี้เราเป็นคนที่เดินหลงทาง หรือเดินตามใครผิดคนอยู่ทั้งชีวิตล่ะ โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ว่ามันจะเสียเวลาไปอีกมากน้อยแค่ไหน คำถามที่ฉุกคิดขึ้นมานะคะว่า แล้วใครล่ะ คือคนที่เราจะต้องเดินตาม คนคนนั้นนะคะ เพื่อนๆลองมองออกรอบตัวนะคะว่ามีใครที่เป็นคนที่มีเป้าหมายคล้ายๆกับเรา มีเป้าหมายเหมือนเรา และคนคนนั้นต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเดินมาก่อนเรา แล้วเขาทำได้แล้ว คนคนนั้นแหละค่ะ ที่เป็นคนที่น่าเดินตาม จริงไหมคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ สิ่งที่นุ่นชอบนะคะ จากเรื่องนี้ นอกจากคำว่า ป้ายบอกทางนะคะ สิ่งที่ชอบเลยก็คือวันนี้เราต้องเลือกป้ายบอกทางที่ถูกต้องนะคะ คนที่จะนำทาง ตัวเราเองให้ไปถึงจุดหมาย ได้นอกจากคนนำทางแล้วก็คือตัวเรานี่แหละนะคะ เมื่อคุณเจอป้ายบอกทางแล้ว ให้เราเป็นคนหนึ่งนะคะที่เรียกว่าไม่ละสายตาจากเป้าหมาย คำนี้ชอบมากๆ คำว่าไม่ละสายตาจากเป้าหมายแสดงว่ามีความมุ่งมั่น ตั้งใจทำให้ถึงเป้าหมาย และสิ่งที่จะทำให้เราเดินทางไปสู่เป้าหมายได้ เรียกว่าคุณต้องเป็นคนหนึ่งที่มีพลังใจอย่างมากในการที่จะเดินทาง เพราะบางครั้งเป้าหมายมันอาจจะใช้เวลา คนหนึ่งร้อยคนนะคะ ที่เดินเข้าไปเนี่ย เก้าสิบคนเนี่ย อาจจะเดินออกมาด้วยคราบน้ำตา เก้าสิบคนอาจจะเดินออกมาด้วยคำว่าเหนื่อยละ ท้อละ เป็นไปไม่ได้ มันคือขายฝันจริงๆ ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก แต่ยังมีสิบคน ที่เดินออกมาพร้อมกับคำว่า ขอบคุณโอกาสนั้นที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตเรา ขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจวันนั้น ที่ทำให้เราอะสามารถประสบความสำเร็จได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ หาป้ายบอกทางตัวเองเจอหรือยัง แล้วเพื่อนๆอ่ะเป็นคนกลุ่มไหน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะคะ แง่คิดดีๆนะคะ จากตอนที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ ดีไหมคะ อ่า ใครที่ชอบนะคะ ก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe กันได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับนุ่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ